ละน้อง ที่เมา รักเจ้าสาวคำ
โอ้ย ไม่ไม่โอ้เดี๋ยวโอ้มากกว่านี้สะเทือนใจน้ำตาไหล
โอ้ ครับผม
แล้วเป็นคนที่ร้องเพลงหวานได้ดีนะ
เคยฟังพี่นี่ฟังเพลงเขาหมดเลยเขาจะร้องเพลงอะไรเนี่ย
เพลงพี่ ก็จะรู้ที่ว่าพี่เนี่ยไม่ขับรถเองพี่เป็นแฟนคลับเขา
อ๋อ
พี่ติดตามมาเสียตังค์เสียทองไปเยอะโหลดโหวตอะไรเนี่ย
ครับผม
วุ่นวายไปหมดเลย
ชอบชอบเพลงของใครฮะลูกทุ่ง
ของพี่คัทริยา
ครับผมเพลงอะไรฮะ
โรงแรมใจ
โรงแรมใจที่เราประกวดกันอยู่เนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นประจำเลยนะ
อ่าลองลองสักนิดหนึ่ง
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิง ไม่ยอม
โอ้ย
มันโหดร้ายจริง
เล่นกับไทยนิ่งเลย
โอ้โหไม่ไม่ไม่กล้าร้องเลย
ไทยก็ได้นะไทยก็ไม่ธรรมดานะสายลูกทุ่งเหมือนกัน
ไทยนี่เขาสายพันธุ์ลูกทุ่งแท้เหมือนกัน
สายประกวด
อ่าอ่าอ่า
จริงมือนี้มือนี้ผมมาออกรายการออกทีวีเนาะ
ทีนี้เหรอ
ส่ง ส่ง อ่า
ไม่ไม่เลย
โอ้
เป็นคนขอนแก่น
โดนโดนเทียร์มาออกทีวี
เฮ้ยคนขอนแก่นเหรอ
ครับผม
ขอนแก่น
พี่เนี่ยเรียนขอนแก่น
เอาอีกแล้ว
อ๋อ
มอดินแดง
หมออ๋อ
มอขอไงมอขอไง
ครับผม
อ่า
เออ
วันนี้ก็ให้ลองเพลงบ่ครับ
เออเออเออ
เอาว่า
อยากฟังอยากฟังอ่ะ
ลองหมอลำเลยบ่ครับผม
ได้
ได้ได้
ได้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 
หมอลำเนาะหมอลำเนาะ
ได้โยได้โยได้โย
ละแสบหัวใจปันไฟ จี อายยืนเทิงเวที บ่เห็น เจ้า ตกใจว่าอัน ขอบคุณครับ
เป็นอันว่า
เป็นไง
เป็นบทพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้มาสวมรอยในวงการลูกทุ่งนะ
ครับผม อ่าฮะ
เขาเป็นลูกทุ่งสายพันธุ์แท้ที่รวมตัวกันอยู่ในค่ายของทรูแฟนเทเชียนะฮะวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
ถูกต้องครับ
ทั้งสองทั้งสองท่านนะน้องแพรวนะฮะ
ครับ
แล้วก็น้องไทยนะครับ
น้องไทย นะฮะแล้วก็
คู่ของหลินกับปอเนี่ย
อ่าฮะ
เราขอบคุณไปแล้วเมื่อวานแต่สองคนนี้ยังไม่ได้ช่อดอกไม้จากร้านดอกไม้ที่ประภา
ขอบคุณแต่เมื่อวานครับผม
ค่
บางโพขอบคุณ
ครับ
ะ
มากนะ
แล้วก็น้องไทยครับผมนี่คือรายการชุมทางเสียงทองครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการแนะนำตัวไปยังท่านผู้ชมที่อยากได้กลุ่มศิลปินนี้ไปทักทายที่บ้านของท่านเขาไม่ได้เกี่ยงงอนเลยนะ
งานวัดงานวิทย์งานวัดหา
งานวัดงานบวชงานวันเกิดนะครับ
ได้หมดเลยครับ
รับหมดค่ะ
โกนจุกสิงโต
โอ้ยไม่มีหรอกผมจุกทิ้งต่อ
ครับ
งานศพก็ไปนะครับ
ไปจัดงาน
งานศพ
จบไปได้ทุกงาน
รับจ้างร้องไห้ก็ไปนะฮะ
แต่วันนี้เขาจะมีอีกงานหนึ่งฮะ
เป็นไงเลยฮะ
กรรมการสักขีพยานไปดูนักร้องประกวดของเราครับ
เชิญเลย
ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณน้องๆนะครับ